ครับถ้าทำตามนี้ก็จะแสดงความยินดีกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าพวกเราทำได้แน่นอน ดูนะฮะตอนนี้ทำให้ดูเกิดขึ้นแล้วนะครับทำให้ดู .wordpress.com เกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าก็มีหน้าหลักนะครับ แล้วก็มีเรื่องต่างๆที่เป็นเมนูย่อย เรามาดูตรงนี้นะครับ พอ drop down ลงมาแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ทำให้ดูเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มต้นทำให้ดูให้กลายเป็นเว็บของเรา เราก็ต้องมาสร้างรูปแบบเว็บก่อนนะฮะ ในเมนูตรงนี้จะมีหน้าหลัก หน้าหลักก็มีหน้าแรก ซึ่งตรงนี้ยังไม่ให้เข้าไปยุ่งกับมันมากนักนะครับ ผมอยากให้เข้ามาดูว่า ตรงนี้เนี่ย ในรูปแบบบล็อกเนี่ยเราอยากได้รูปแบบไหน เราให้เข้าไปที่ธีมนะฮะ ธีมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกรูปแบบในโครงสร้างต่างๆเนี่ย WordPress เขาทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราเองเนี่ยเราก็จะต้องเลือกรูปแบบว่าเราอยากได้แบบไหน ในนี้จะมีแบบให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ ก็จะสังเกตดูว่าถ้าเขียนว่าพรีเมียมก็คือเสียตังค์นะครับ เพราะนั้นเราควรจะเลือกแบบไหนล่ะครับ ลองดูนะฮะ เพราะนั้นเราก็จะเลือกแบบที่มันไม่เขียนว่าพรีเมียมนั่นเอง คราวนี้แบบที่ผมจะเลือกเนี่ยคือเลือกแบบไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถทำให้สวยได้ทั้งนั้น ถ้าเรามีหัวในการดีไซน์นะฮะ เหมือนกับอย่างแบบเรียบๆอย่างเงี้ยนะฮะ ดูไปเหมือนปฏิทินสมัยก่อน แต่ว่าถ้าดีไซน์ใส่รูปใส่องค์ประกอบให้ดีนะฮะ เราจะเห็นเลยว่า เราสามารถที่จะทำเว็บสวยๆของเราได้เอง คราวนี้เราจะเลือกแบบไหนดีฮะ ลองดูนะครับ ผมเองเนี่ยลองเลือกดูออกมาแล้วล่ะหนึ่งแบบเมื่อกี้นี้นะฮะ ผมก็เลือกแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับเป็นแบบที่ผมเลือก จริงแล้วเนี่ยจะเป็นแบบอะไรก็ตาม เราลองสังเกตดูว่า ถ้าเกิดว่าเป็นการเลือกมาแล้วพิมพ์ง่ายอ่านง่าย ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ชอบเขียนบทความใช่ไหมครับ แต่คนที่ชอบทำอะไรที่เป็นอาร์ตเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ถ้าเราเลือกแบบนี้แล้วเนี่ย เราเองเราก็จะต้อง confirm ว่าเอาละเราเอาแบบนี้นะ ใช่เลย นี่เลยฮะ ทำให้ดูแบบนี้เลย รูปแบบสวยพอสมควร save เลยฮะ คราวนี้หลังจากเรา save แล้ว เรามาลองดูนะครับทำยังไงให้เราเห็นหน้าตาว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลองคลิกดูตรงนี้เลยครับ นี่แหละครับ สวยไหมครับ โครงสร้างของรูปแบบเว็บเรา ก็ถือว่าสวยมากเลยนะฮะ คราวนี้เราจะเริ่มเล่นกับมันยังไงดีนะครับ ให้เข้ามานี่นะฮะ หน้าหลัก จะเป็นหน้าหลักหรือเขียนเรื่องใหม่ก็เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเราเข้าไปที่เรื่องนะฮะ เราเข้ามา ลองดูเมนูแรกก็ได้นะครับว่าถ้าเราคลิกไปที่หน้าแรก นะครับ ก็จะมีเรื่องเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ยังมีอยู่0เรื่อง เพราะฉะนั้นเราคลิกเข้าไปที่เรื่องเหมือนกัน เดิมทีเดียวนะฮะ เมื่อกี้นี้ผม คลิกออกไป จะมีคำว่า hello world นะครับ เป็นเรื่องที่เขาสมมุติให้เรานะฮะ ซึ่งเราเองก็มีหน้าที่คลิกมันออก ลงถังขยะไปนะฮะ คราวนี้เรื่องใหม่ที่เราจะเขียนให้มาติ๊กตรงนี้นะฮะ เขียนเรื่องใหม่ เราเขียนเรื่องอะไรดีล่ะ ลองใส่หัวข้อดูนะครับ สมมุติว่าผมใช้คำว่าเรื่องใหม่มากๆ คราวนี้เรื่องใหม่มากๆเนี่ย เนื้อหาเนี่ยผมอาจจะยังไม่มีนะครับ ผมก็จะลองดูซิว่า เอ๊ะ ถ้ายังไม่มีเนื้อหาเนี่ยเอารูปมาใส่ จะใส่ได้ยังไงนะฮะ ก็ลองเลือกรูปเรามาใส่ดูว่าเราอยากจะได้รูปแบบไหน นะครับ ผมเองก็จะมีรูปอยู่เยอะนะฮะ ก็ลองเลือกดูตรงนี้ สมมุติว่าผมเลือกรูปนี้ นะครับ ดูนะครับ รูปที่ผมเลือกเนี่ยเลือกมาจากในคอมพิวเตอร์นะครับ เราไม่ได้เลือกมาจาก URL หรือว่าคลังสื่อ ซึ่งตรงทั้ง URL แล้วก็คลังสื่อเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาเลือกจากคอมพิวเตอร์จะง่ายๆเลยนะฮะ browse เข้ามาง่ายๆเลย เราก็มาดูว่ารูปเนี้ยมาแล้วล่ะ เราจะแก้ไขรูปไหม ตอนนี้อย่าพึ่งนะฮะ แต่เดี๋ยวจะมีโชว์ คราวนี้ลิงก์เราต้องการไหม ไม่ต้อง ข้อความต้องการไหม หัวข้อ ตอนนี้ยังไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ให้ simple ที่สุด เข้าใจง่ายที่สุด ขนาดล่ะ จะไว้ไหน ไว้กลางไว้ เอาสมมุติว่า เอาไว้กลางก็ได้นะฮะ สมมุติว่าเราจะไว้กลาง ขนาดสักขนาดกลางก่อน ขนาดกลางนี่ก็คือ 300 พิกเซลนะครับ ถ้าขนาดเต็มหน้านี่ก็อยู่ประมาณ 500 นะครับ 500 ถึง 590 นี่จะเป็น 545 โอเค คลิกใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าเรื่องก็คือเรื่องเมื่อกี้เนี่ยจะมีรูปนี้ใส่เข้าไปแล้ว ผมจะยกตัวอย่างนิดนึงว่าสมมุติว่าผมเอาเนื้อหาพิมพ์เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก๊อปเนื้อหามาแล้ว เดี๋ยวผม นะฮะ enter มันลงมานะครับ แล้วก็ พิมพ์เนื้อหาใส่เข้าไป นะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มมีเนื้อหาแล้ว เราชักจะเริ่ม อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเว็บเราเป็นยังไง ก่อนที่จะไปเป็นยังไงเนี่ย ลองดูอีกนิดหนึ่งไหมครับ ผมอยากจะให้เราเปลี่ยนชื่อ เมื่อกี้เนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าทำให้ดูเนี่ยจะเป็นชื่อที่เปลี่ยนไม่ได้ ให้เราเข้าไปคลิกตั้งค่าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงตั้งค่าตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปคลิกตรงตั้งค่าทั่วไปนะฮะ แต่ตรงนี้เราเผยแพร่ก่อน แพร่นี่แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมาบอกเลยว่ามีเรื่องใหม่จะโพสต์ไหมนะครับ ตอนนี้โพสต์ที่1ของเราเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้โห ผมว่ามันสวยมากเลยนะครับ อยากดูเต็มๆไหมครับ นี่เข้ามาตรงนี้เลยทำให้ดูอีกทีนึง นี่แหละครับ นี่เว็บของมือโปรนะครับทำได้ขนาดนี้ วิศวกรรมเว็บไซต์ของเขาสุดยอดจริงๆ ใช่ไหมครับ เราก็มาดูว่าตอนนี้ เรามาเปลี่ยนชื่อมันดีไหมทำให้ดูเนี่ยบางทีอาจจะอยากเปลี่ยนมันบ้าง เข้ามาที่หน้าหลักนะครับ เข้ามาหน้าหลักแล้วมาดูตรงที่ผมแนะนำเมื่อกี้ก็คือ ตรงที่เราจะตั้งค่าให้เป็นตั้งค่าทั่วไปก่อน ลองเปลี่ยนสักนิดนึงนะฮะ ทำให้ดู ลองดูซิว่าเป็นภาษาไทยได้ไหม แล้วก็มีคำจำกัดความ สักหน่อยนะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้ค่าต่างๆเนี่ยพอเราทำแล้วเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงซะหน่อย รายละเอียดอย่างอื่นที่ผมยังไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่ทีละอันนะฮะให้เว็บเรามีหน้าตายังไงเราดูก่อนนะเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้จากภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้ดูกลายเป็นภาษาไทยซะแล้ว นะฮะ เรื่องใหม่มากๆเมื่อกี้นี้เอานะฮะเราได้เรื่องแล้ว สวยงามมากเลยเรื่องของเราเป็นอย่างนี้ก็น่าอ่านนะฮะ จะแก้ไขก็คลิกตรงนี้คราวนี้ถ้าเราไม่แก้ไข เราอยากจะใส่อีกสักเรื่องหนึ่งทำไงดี เราก็มาคลิกที่เรื่องนี้นะฮะแล้วก็ไปที่เขียนเรื่องใหม่นะฮะ เมื่อกี้เราได้หน้าหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้หน้าใหม่เนี่ย เราเอาเรื่องอะไรดี เป็นข่าวดีของคนไทย ลองเลือกรูปดูนะฮะลองเลือกรูปดู เราก็ยังเลือกจากคอมพิวเตอร์อยู่เหมือนกันนะฮะเป็นไฟล์จากคอมพิวเตอร์ เอารูปอะไรรูปในดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ ในดาวน์โหลด รูปก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอรูปนี้เสร็จเราก็ยังไม่ใส่ลิงก์นะครับยังไม่ใส่ชื่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับไว้ตรงกลางก็ได้ไว้ตรงซ้ายตรงขวาก็ได้ เอาเต็มขนาดไหมเพราะขนาดมันก็เล็กอยู่แล้วเห็นไหมฮะก็ให้มันเต็มขนาดไปเลยใส่เข้าเรื่องไปเลย ก็เป็นรูปนักกีฬาไทยนะครับพาราลิมปิกของเรานี่เองนะฮะ คราวนี้ ใส่เนื้อหาให้หน่อย เป็นมือโปรเลยนะฮะเราลองดูนะครับเผยแพร่เลย โพสต์ที่2เราเรียบร้อยนะครับ จะ แก้ไขไหมไม่แก้ นะครับเราก็ดูว่าเสร็จแล้วอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้สวยมากเลยนะครับ ทำให้ดูของเรานี่รู้สึกจะเป็นมือโปรมากเลยทีเดียวนะฮะลองดูสิครับว่าเต็มจอเลยเนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้เราเริ่มมีแล้ว เราจะเห็นว่า ดูตรงนี้นะฮะเรื่องใหม่มากๆคือหน้าแรกของเรานะครับเรื่องที่ต่อมาคือเรื่องล่าสุดก็คือข่าวดีของคนไทยคราวนี้ ในแต่ละวัน เรามีเวลาแล้วเราก็อยากจะ present สิ่งที่เราสื่อออกไปเนี่ย เราก็พิมพ์นะครับ คราวนี้ใส่รูปก็แล้วใส่ ข้อความก็แล้วต่อไปเราก็ต้องใส่วิดีโอด้วยใช่ไหมครับคราวนี้ในเรื่องของวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกเมนูหนึ่งนะครับรวมทั้งถึงการที่เราจะดาวน์โหลดโค้ดลงมาจาก YouTube ด้วยดีไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นโครงสร้างเว็บและเนื้อหานะครับและกลไกในการที่เราจะเขียนบทความในแต่ละวันสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปคืออะไรรู้ไหมครับ ทางซีกซ้ายนี่คือเมนูของเว็บเราในบางธีมนะครับเมนูก็จะอยู่ข้างบน ในบางธีมเมนูก็อยู่ซ้ายบางธีมเมนูก็อยู่ขวาขึ้นอยู่กับว่าเราเองเนี่ยเราจะเลือกรูปแบบไหนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการบริหารรูปแบบและ dynamic อีกทีนึง ค่อยๆเรียนรู้นะครับตอนนี้ ผมถือว่าถ้าเราทำกันถึงแค่นี้นะครับจะใช้ธีมนี้เลยก็ได้ธีมไหนก็ได้นะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่พวกเราเนี่ยทำเว็บได้สวยระดับมืออาชีพแม้เพียงแค่เริ่มต้น เดี๋ยวเจอกันนะครับ